แล้วท่านเป็นหนุ่มเจ้าสำอาง ไอตอนเขาออกไปเนี่ยมันมีเอ่อเขาเรียกว่าลมแดง รู้จักลมแดงไหมลมแดงก็คือมันมีพายุในทะเลแล้วฟ้ามันจะกลายเป็นสีแดงนะฮะพี่แข็งขืนฝืนภาวนานิ่งเนี่ย คือคนอื่นเนี่ยไปกันทั้งหมดมีสี่คนมีสุนทรภู่ มีน้อยกับพุ่มซึ่งเป็นศิษย์น้องไอ้ตรงนี้ก็กรมพระยาดำรงก็เข้าใจผิดว่าเป็นลูกศิษย์ คือไม่ได้ตำหนิท่านนะที่ยกมาเนี่ยเพราะว่าคนชอบไปอ้างท่านคือเวลาทำรายงานเนี่ยแม่งก็ไปลอกกรมพระยาดำรงมา คือมึงไม่ไปตรวจสอบไม่ไปดูเหรอวะเนี่ยแล้วก็มีนายแสงอีกคนหนึ่งไอ้ที่บอกว่าทั้งสามนามหน้าชื่นค่อยเฉยมาเนี่ยก็คือคนอื่นเนี่ยเขาถ่อเขางัดกันแบบเต็มที่เลยนะพี่แม่งเนี่ยแล้วพี่จะขี้โม้หน่อยๆนะเห็นจวนจนบนเจ้าเขาสำมุกจงช่วยทุกถึงที่จะทำถวายพอขาดคำน้ำขึ้นทั้งคลื่นคลาย ขาดคำพี่บนเท่านั้นแหละโอ้โหคลื่นลมสงบเลยพี่แม่งขี้โม้สุดๆอ่ะ แต่แม่งมันไงคือความที่ขี้โม้ของสุนทรภู่เนี่ยมันทำให้อ่านกลอนท่านละมันคือกลอนของสุนทรภู่เนี่ยมัน based on true story แต่ว่าท่านจะใส่อะไรเข้าไปที่แม่งแบบมีความหวือหวาเข้าใจไหมเป็นเวลาอ่านต้องรู้นะว่านิสัยสุนทรภู่เนี่ยขี้โม้แต่ว่าโม้เก่งไงคือโม้แล้วคนไม่หมั่นไส้โม้แล้วแบบว่าอืมอยากโม้ได้แบบพี่เนี่ยพี่แม่งโม้แบบหืม นี่ถ้าไม่ไม่ชี้เห็นนี่อ่านไม่ออกใช่ว่าขาดคำน้ำขึ้นทั้งคลื่นคลายแม่งแค่ขาดคำพี่เท่านั้นแหละคลื่นลมสงบเลยพี่แม่งเจ๋งจริงๆเลยว่าพี่พี่เหมือนกับพี่มีมีบารมีไงภาวนานิ่งคนอื่นแม่งก็ถองัดอะไรไปเนี่ยโอ้โหเหนื่อยยากกันนู่นนี่นั่น นะแล้วกลอนสุนทรภู่เนี่ยสังเกตไหมมันเป็นกลอนที่แบบว่าใช้คำน้อยแต่กินความมาก อันนี้คืออุดมคตินะที่บอกว่าผู้เป็นต้นแบบเนี่ยก็คือว่า นักแปลที่เก่งๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบสุนทรภู่เนี่ยใช้กินคำน้อยแต่กินความมาก ซึ่งใครที่เรียนนักแปลไปแล้วก็จะเห็นสังเกตไหมภาษาไทยแปลออกมาแล้วมันจะสั้นกว่าต่างประเทศ ดูปราสาทราชวังเป็นรังกาดังป่าช้าพงชักสงัดคนอันนี้คือผ่านอยุธยาก็ไปเห็นวัง รังกาตรงนี้ไม่ใช่รังของอีกา แต่มันคือกรุงลงกา ลงกาเนี่ยเดิมเนี่ยเจ้ากรุงเนี่ยคือท้าวสหมลิวัน สหมลิวันนะแล้วพระนารายณ์เนี่ยยกทัพไปตีแต่ว่าในกลอนรามเกียรติ์เนี่ยมันไม่มีฉากที่พระนารายณ์ยกทัพไปรบนะมันมีฉากที่ท้าวสหมลิวันคุยกับจตุรพักษ์ จตุรพักษ์เป็นปู่ของทศกัณฐ์ นั่งคุยกันนะไอตอนที่พระพรหมลงมาสร้างเมืองใหม่คือทิ้งร้างไปแล้วเนี่ยไอตอนนั้นเนี่ยเกาะเนี่ยนั้นเนี่ยเมืองนั้นมันชื่อว่าเมืองรังกา แล้วพอเอ่อร้างไปแล้วเนี่ยพระพรหมเล็งเห็นว่าเฮ้ยปล่อยให้ร้างไว้อย่างนี้ไม่ดีไว้มาสร้างใหม่ดีกว่าพอสร้างใหม่เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นลงกาแล้วให้จตุรพักษ์เนี่ยเป็นเจ้ากรุงคนคนแรก นั่งคุยกันก็เล่าให้ฟังแล้วพระนารายณ์ยกทัพมารุกรานนะถ้าไม่มาเรียนกับผมนี่ไม่รู้หรอกเพราะทั้งประเทศนี่ไม่มีใครเขารู้ว่ารังกาตรงเนี้ยมันคือกรุงลงกาเดิม ก็ไม่มีอะไรไอ้ท่อนนี้มีมียากตรงไอ้คำว่ารังกา แล้วกลอนสุนทรภู่เนี่ยสังเกตไหมมันอ่านเพลินดีนะทุกอันเนี่ยเสียงมันดีมาก มโหรีปี่กลองจะก้องกึกจะโครมครึกเซ็งแซ่ดิดแรสังดูพาราหน้าคิดอนิจจังยังได้ฟังแต่เสียงสกุณา คือมันอ่านรื่นดิกลอนสุนทรภู่ก็ ที่บอกนะอยากพูดเพราะๆเนี่ยก็ไปฝึกอ่านกลอนเอาวันละหน้าก็พอ อ่านออกเสียงดังๆคือเวลาผ่านเนี่ยนะฮะมันเห็นวังหลวงกับวังหลังวังหน้าถามว่าทำไมไม่เห็นวังหน้ามันอยู่อีกฟากหนึ่งคือมันอยู่ฟากที่ห่างแม่น้ำไอ้แม่น้ำที่ขึ้นเหนือไปเนี่ยเวลาผ่านเนี่ยมันจะเห็นวังหลวงกับวังหลังวังหลวงกับวังหลังเนี่ยบริเวณมันมันอยู่ริมน้ำฝั่งเดียวกันแต่วังหน้ามันต้องข้ามไปอีกฟากหนึ่งมันเลยไม่เห็นวังหน้าท้าเอ๊ะทำไมสุนทรภู่ไม่เขียนวังหน้าเพราะวังหน้าสุนทรภู่มองไม่เห็น สุนทรภู่นี่คือ based on true story นะ ของจริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ให้อ่านนิราศพระบาทเพราะอะไรเพราะว่าไปอ่านปุ๊บเนี่ยเหมือนได้ไปเที่ยวพระบาทกับสุนทรภู่เลย ลงเรือไปเนี่ยไปยังไงสุนทรภู่บรรยายโคตรละเอียดเหมือนสารคดีท่องเที่ยวเลยเหมือนเดะเลยแต่ว่าตอนต้นๆต้องเอ่อทนรำคาญนิดหนึ่งทนทนท่านฟังท่านบ่นหน่อยพายเรือเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตลอดทั้งชีวิตเนี่ยนะพายเรือเนี่ยพายเรือเองเนี่ยนะครั้งเดียวในชีวิตเลยนะตอนที่ไปพระบาทเพราะไปกับพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ นะแล้วเป็นเอ่อลง รู้สึกจะลงลำที่ว่าพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ประทับอะ เลยต้องไปพายกับเขาด้วยไง คือนั่งเฉยๆไม่ได้เข้าใจปะ เอาจริงหรือพี่ <laughs> นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมาพูดเนี่ย คือเราเห็นยับยังรอยตะกอยเพลินเสียดายเกิดมาเมื่อเกินหน้าน้อยใจคือคุยไงพี่คุยไงแหมแม่งเสียดายจริงๆเลยแม่งกูเกิดมาสายเกินไปไม่งั้นกรุงอยุธยาไม่แตกหรอกโหพี่พี่แม่ง เลยบอกเอาจริงเหรือพี่ กำแพงรอบขอบคูก็ดูลึกไม่น่าศึกอ้ายพม่าจะมาได้ยังให้มันข้ามเข้าเอาเวียงชัยโอ้อย่างไรเหมือนบุรีไม่มีชายทีนี้ไอ้บทที่ผมทำตัวเหลืองไว้เนี่ยคือบทที่ผมชอบที่สุดของสุนทรภู่เคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบละอองอบรสรื่นชื่นนาสาสิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนทาวาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคน คือที่พี่ศรีถามอ่ะมีสิบไหมยาวไปถึงสิบวาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคนอันเนี้ยสิบ สิบคำแต่มันไม่เยินเพราะว่าคำว่าสุมันเป็นลูกเก็บเวลาอ่านเนี่ยคำว่าสุห้ามไปเน้นเสียงวาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคนต้องสุต้องอ่านเบาๆนะ ในแง่ของรสคำเนี่ยมันเด่นตรงนี้เป็นกลอนบทที่เพราะที่สุดของสุนทรภู่แต่ในแง่ที่มันเด่นกว่าคือแง่รสความ อันเนี้ยรสความเนี่ยสุนทรภู่อ่ะโคตรขี้โม้เลย พี่โม้แบบสุดๆแต่เวลาเราจะอ่านเนี่ยอ่านให้ออกนะเราต้องแกะศัพท์ยากให้ออกก่อนศัพท์ยากของบทเนี่ยก็คือคำว่าสุคน สุคนสุคนทาเนี่ยแปลอย่างเดียวกัน คนทาคนทะเนี่ยมันแปลว่ากลิ่น สุแปลว่าดีกลิ่นดีก็คือกลิ่นหอมทีนี้ไอ้กลิ่นหอมที่ได้มาจากรัชกาลที่สองเนี่ยอันนี้คือพูดถึงรัชกาลที่สองไง ผู้ชายไทยเขาไม่ใส่น้ำหอมกันสิ่งที่มันหอมเนี่ยมันหอมมาจากผ้าไทย เวลาจะเก็บเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีพับมีอะไรเงี้ยแล้วพอเอาไปใส่ไอ้หีบแล้วเนี่ยเขาจะมีดอกไม้แห้งเอามาร่ำเพื่อให้มีกลิ่นหอมติดผ้าผ้าไทยก็ไม่ซักกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่จะให้กลิ่นออกมาจากเนื้อผ้าเนี่ยมันต้องหมอบใกล้แบบใกล้แบบสุดๆอ่ะคือห่างสูงสุดนะไม่เกินหนึ่งศอก นี่พี่โม้แบบนี้เข้าใจป่ะ แล้วไอ้คำกลอนจบเนี่ยบาทจบเนี่ยสิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนธาวาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคนไม่ต้องฟูมไฟเลยกลอนแม่งไม่ต้องรำพันมากคือบางครั้งเนี่ยพูดยาวแล้วมันน่ารำคาญเนี่ยพูดแค่นี้พอ ไม่อยู่เลยแล้วเขาทุกคนก็รู้เลยว่าสุนทรภู่เคยเป็นกวีที่รับใช้ใกล้ชิดมากๆ